สบายดี มื้อนี้ก็อากาศเย็นลงแล้วก็หนาวเนาะ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือดังไฟฟิงแล้วก็ปิ้งมัน กินปิ้งมันแซ่บๆ จ้า ยั่วๆ ปังๆ จ้า มื้อนี้นะ อากาศเย็น ตอนนี้อึ่งกำลังเฮ็ดผ้าขาวขาย จั่นผ้าละ 1,500 กีบ อันผ้าน้อย ผ้าน้อยใส่อันห้องอันนั้นหั่นตั๋ว ห้องแก้ว ห้องจอกหั่นตั๋ว อันนี้เสี่ยวหาก็ปะผัว <laughs> หาผู้ใหม่ เอาผู้ใหม่เลยก้า เอาอึ่งว่าไม่อึ่ง
เอา
ตอนนี้อึ่งเฮ็ดหาข้าวก็อึ่งตอนนี้นะ
เลี้ยงผัวนี่นะ
แต่อีตูน
สร้างเนาะ โอ้ย ตายแล้ว
มาใกล้ๆ นะ อันนั้นกูดีนะ เห็นดีปะ มึงขนาดมาเจ้าให้กูนะ อันนี้คือมันเนาะที่เราได้ปิ้ง แล้วก็ตอนนี้ก็สุกแล้ว เราก็จะมาซีมนำกัน เป็นมันด่างสีม่วงนั่นเองเนาะ คือสีกับเขาเลย อันมันก็ม่วง เงี้ยวก็ม่วง โอ้ บ่แม่นก็ <laughs> มีแต่มันม่วง แซ่บว่ะ
มันใหม่ๆ หวานดี
มัน